โครงการบ้านเดี่ยวหรูที่ติดกับถนนพระยาสุเรนทร์แล้วก็ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟปัญญาอินทราและแฟชั่นไอแลนด์กันค่ะ เขาเป็นบ้านสไตล์ modern colonnade สัดส่วนสวยงาม แล้วหน้ากว้างมาก ดูหลังใหญ่จอดรถเรียง สี่ คันได้สบาย โดยบ้าน type ใหญ่สุดของที่นี่นะคะ จะมีพื้นที่ double volume ดู grand มาก ๆ โซนนั่งเล่นดีไซน์แบบ open plan ห้องใหญ่ จัดโซน Living Dining Pantry ร่วมกันได้ และยังมีห้องครัวแบบปิดเป็นสัดส่วนแบบนี้ด้วยค่ะสำหรับบ้านของที่นี่นะคะ เขาออกแบบมาเพื่อรองรับครอบครัวใหญ่ได้สบาย สูงสุดถึง ห้า ห้องนอน มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง แล้วเขาจัดห้องนอนชั้นล่างมาให้ทุก type เลยด้วยค่ะ พูดถึงส่วนกลางกันบ้างค่ะ ของที่นี่เนี่ยมีขนาดใหญ่รวมกันประมาณ สอง ไร่ครึ่งเลยค่ะ คลับเฮ้าส์ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Baroque Museum ในเม็กซิโก ดีไซน์ freeform โฉบเฉี่ยวสวยงาม แล้วเขาใช้เป็นระบบสายไฟลงดินทั้งโครงการเลยด้วย ยิ่งดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับโครงการนี้เขากำลังจะเปิดบ้านโซนใหม่ติดคลับเฮ้าส์ด้วย ใครสนใจกดคลิกลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ